รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการ
สหพัฒน์ให้น้องปีแปด
สะพัดให้น้องปีแปดและตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่โรงเรียนอนุบาลบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีครับ
ซึ่งผู้สนับสนุนใจดีของเรามาโดยตลอดนะคะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์จากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน บริษัทที่ส่งเสริมการทำความดีเพื่อสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้กับสังคมค่ะ และวันนี้นะคะ รายการของเราค่ะจะมีความสนุกสุดสร้างสรรค์อะไรบ้างไปชมตัวอย่างพร้อมกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
ช่วงเด็กดีรักชุมชน อ้าวนี่ต้นขี้เหล็กใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะเอาไปทำน้ำยา
กำจัดปลวก
กำจัดปลวก เราจะต้องเก็บใบแบบไหนไปทำอะคะ
ใบแก่ๆมันจะสีเข้มแล้วก็จับไปมันจะแบบแข็งๆ
อ๋อ มันจะดูเหมือนแข็งนิดนึง ถ้าอย่างเงี้ยคือเก็บไปได้เลยเนาะ เอออะ ได้แล้วป่ะ อันนี้เดี๋ยวไปหาพี่อุ๋ยกัน อุ้ยค่ะรู้ไหมว่าเมื่อกี้อ๋อมหายไปไหนมาอ๋อมไปเก็บใบขี้เหล็กมาค่ะ อันนี้อยู่ข้างหน้ารั้วโรงเรียน
อ๋อนี่คือใบขี้เหล็กเหรอ
ใช่ค่ะ
ตอนแรกนึกว่าก้านมะยม <laughs> แต่เก็บมาเยอะมากเลยนะเนี่ยงั้นก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนะครับเรามาพูดคุยกับคุณครูก่อนนะครับคุณครูกิฟต์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณครูคะใบขี้เหล็กที่อ๋อมไปเก็บมาที่อยู่ข้างหน้าโรงเรียนตรงนี้เห็นเยอะมากเลยค่ะ เอามาทำอะไรคะคุณครู
อ่าตัวนี้นะคะก็เอามาทำเป็นน้ำยากำจัดปลวกค่ะ เนื่องจากบริเวณโรงเรียนนะคะ แล้วก็บริเวณชุมชนรอบๆอะค่ะ มีต้นขี้เหล็กจำนวนมากค่ะ คราวนี้เราก็เลยอนุรักษ์ไว้ค่ะ โดยการที่ไม่ตัดไม่ทำลาย และเอามาแปรรูปเป็นน้ำยากำจัดปลวกค่ะ
ทั้งช่วยกันดูแลรักษาแล้วก็นำมาทำให้เกิดประโยชน์ใช่ไหมคะ เอามาทำเป็นน้ำยากำจัดปลวก แล้วอย่างนี้เนี่ยสร้างรายได้ให้กับโรงเรียนด้วยไหมคะ
ได้ค่ะ แล้วก็เป็นรายได้เสริมให้กับเด็ก ๆ ด้วยค่ะ
เรามาถามน้องๆกันบ้างดีกว่านะครับว่ามีส่วนผสมและขั้นตอนการทำอย่างไรบ้างครับ
ส่วนผสมนะครับใบขี้เหล็กจากหน้าโรงเรียนน้ำเปล่าสะอาดเหยือกตวง เครื่องปั่น ถังและกะละมังครับ ใบมะกรูดและใบมะนาวครับ
แล้วขั้นตอนการทำล่ะครับทำยังไงบ้าง
นำใบขี้เหล็กสดจากหน้าโรงเรียนมาล้างน้ำสะอาดแล้วรูดใบออกจากก้านค่ะ
นำใบขี้เหล็กที่ได้มาปั่นและแยกน้ำกับกากออกด้วยกระชอนค่ะ
นำใบมะกรูดและใบมะนาวมาปั่นเพื่อแยกกากกับน้ำออกจากกันค่ะ
ขั้นตอนสุดท้ายครับ
นำน้ำใบมะกรูด น้ำใบมะนาว และน้ำใบขี้เหล็กที่ได้ มาผสมรวมกันและเทใส่ขวดเป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ
ไม่ไม่ยากนะ
ใช่ไม่ยากเลย ถ้าเรารู้ส่วนผสมและขั้นตอนแล้วเนี่ย เรามาลงมือทำกันเลยไหมครับ
ดีค่ะ มา
น้องๆได้อะไรจากการทำกิจกรรมในวันนี้บ้างครับ น้องข้าวแกงก่อนเลยครับ
ได้รู้วิธีการทำน้ำยากำจัดปลวกจากใบขี้เหล็กค่ะ ซึ่งสามารถนำไปทำใช้ที่บ้านได้ค่ะ
แล้วน้องจีวรล่ะครับ
นำทรัพยากรในท้องถิ่นมาปรับใช้และสร้างรายได้เสริมให้กับตัวเองและโรงเรียนครับ
ทางพี่เนี่ยก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ น้องสองคนนะฮะขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ
เห็นน้องๆมีความสุขกับกิจกรรมที่ได้ลงมือทำทางรายการขอมอบผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์ให้กับเด็กดีประจำโรงเรียนอนุบาลบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี เพื่อเป็นรางวัลแห่งความดีและความซื่อสัตย์กันไปเลยค่ะ ยินดีกับน้อง ๆ ทุกคนด้วยนะคะ และตอนนี้ค่ะก็ได้เวลาที่เราจะไปพูดคุยกับยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ของเรากันแล้วค่ะ ว่าแต่ในนี้เนี่ยมียอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ของเราอยู่ในแก๊งนี้ไหมนะ
อยู่นี่ค่ะ
อ่าอยู่นี่เองนะคะ ได้เห็นน้องๆนะคะที่โรงเรียนค่ะ ช่วยกันดูแลรักษาต้นขี้เหล็กของชุมชนนะคะแล้วก็นำใบขี้เหล็กมาแปรรูปให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชน โรงเรียนแล้วก็ที่บ้านของน้องๆนะคะ ก็ทำให้เราชื่นใจมากๆเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณครูกิฟต์ค่ะ ที่มาถ่ายทอดความรู้ดีๆ ให้กับเรานะคะ รวมถึงขอบคุณน้องๆทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมกับเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ช่วงเด็กดีเพื่อชาติ
ให้น้องข้าวหอมนะครับ แนะนำตัวให้ผู้ชมทางบ้านรู้จักเพิ่มเติมกันหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุภาพรแซ่อึง ชื่อเล่นชื่อข้าวหอม อายุ สิบเอ็ด ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลบางใหญ่ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ
มาพูดถึงเรื่องความสามารถของน้องข้าวหอมกันก่อนไหมคะพี่อุ้ย
ครับผม
ความสามารถของน้องข้าวหอมนะคะ ถือว่ารอบด้านเลยค่ะ เก่งหลายอย่างมากๆนะคะ แล้วก็เคยไปประกวดมาด้วย น้องข้าวหอมมีความสามารถอะไรบ้างคะ
หนูรักการร้องเพลงค่ะ และหนูยังได้ไปประกวดร้องเพลงคุณธรรม ได้ลำดับที่ สิบแปด ได้เหรียญทองของระดับเขตค่ะ และยังได้ไปแสดงละครสั้น ได้เหรียญทองรองชนะเลิศอันดับสองค่ะ
แสดงว่าเราต้องชอบการแสดงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้องเก่งแบบนี้เนี่ย พี่อยากจะถามว่าโตขึ้นน้องข้าวหอมเนี่ยมีความฝันอยากเป็นอะไรครับ
โตขึ้นหนูอยากเป็นนักร้องค่ะ เพราะหนูอยากใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง และอยากให้ทุกๆคนที่ได้ฟังเพลงของหนูมีความสุขค่ะ
พี่ว่าทำได้แน่นอนครับ
ใช่ค่ะพี่อ๋อมเห็นด้วยกับพี่อุ้ยเลยนะคะมาพูดถึงเรื่องการเรียนกันบ้างนะคะพี่อุ้ยน้องข้าวหอมชอบเรียนวิชาอะไรคะ
หนูชอบเรียนวิชาสังคมกับศิลปะค่ะ ที่หนูชอบเรียนวิชาสังคม เพราะวิชาสังคมมีเนื้อหาที่ใกล้ตัว หนูสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ส่วนวิชาศิลปะ หนูชอบเพราะว่าหนูได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการวาดภาพและระบายสีค่ะ
เป็นเด็กเก่งเด็กดีแบบนี้เนี่ยมีความเป็นผู้นำอย่างไรบ้างครับ
หนูเป็นคณะกรรมการนักเรียนค่ะ มีตำแหน่งเป็นรองประธานนักเรียน ดูแลกิจกรรมหน้าเสาธง เช่น ร้องเพลงชาติและสวดมนต์ค่ะ
นอกจากมีความเป็นผู้นำแล้วนะคะน้องข้าวหอมเนี่ยก็ยังมีจิตอาสาอีกด้วยค่ะน้องข้าวหอมทำจิตอาสามาหลายอย่างเลยค่ะน้องข้าวหอมคะน้องข้าวหอมทำจิตอาสาอะไรบ้างคะ
หนูช่วยคุณครูยกของ เช่น สมุดประจำวิชา และช่วยเก็บกวาดภายในห้องเรียนค่ะ และหนูรู้สึกมีความสุขทุกๆครั้งที่ได้ช่วยคุณครูค่ะ
อืมจริงเนาะเวลาที่เราช่วยคนอื่นอะเราก็จะแบบมีความสุขอะ
อ่าถูกต้องก็เหมือนการให้โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนนั่นเองนะครับน้องข้าวหอมเป็นคนที่ดีมากๆเลยนะเนี่ยแล้วตอนอยู่ที่บ้านเนี่ยน้องข้าวหอมเป็นเด็กดีอย่างไรบ้างครับ
เออ
ที่บ้านหนูช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดบ้าน เช่น กวาดบ้าน ถูพื้น ล้างจานค่ะ และหนูยังช่วยคุณพ่อคุณแม่ดูแลน้องด้วยค่ะ
นี่ถือว่าครบเลยนะเป็นเด็กดีทั้งที่บ้านทั้งที่โรงเรียนมีความกตัญญูด้วยนะคะอะมาพูดถึงเรื่องของความดีความซื่อสัตย์กันบ้างนะคะน้องข้าวหอมรู้ไหมว่าเด็กดีและมีความซื่อสัตย์ต้องเป็นแบบไหนคะ
เด็กดีที่มีความซื่อสัตย์จะต้องไม่ขโมยของ ไม่อิจฉาริษยา ไม่โกหกค่ะ
ถ้าเราเป็นเด็กดีมีความซื่อสัตย์จะดีต่อตัวเราอย่างไรบ้างครับ
คุณพ่อคุณแม่และคุณครูจะชื่นชมค่ะ และเมื่อหนูโตขึ้นจะเป็นเยาวชนที่ดี สามารถพัฒนาประเทศต่อไปได้ค่ะ
อ่าก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กไทยทุกคนนั่นเองนะ
ใช่ค่ะอะแน่นอนว่าถ้าเรามีความซื่อสัตย์เนาะจะเป็นผลดีกับตัวเราอยู่แหละแต่ที่สำคัญก็คือสังคมส่วนรวมด้วยแล้วน้องข้าวหอมเนี่ยคิดว่าถ้าทุกคนในประเทศของเราเป็นคนดีและมีความซื่อสัตย์ประเทศของเราจะเป็นยังไงคะ
หนูคิดว่าประเทศของเราจะมีแต่คนมีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ประเทศจะน่าอยู่และจะเจริญมากขึ้นค่ะ
อยากให้น้องข้าวหอมฝากถึงคนที่ไม่ดีไม่มีความซื่อสัตย์หน่อยครับ
หนูอยากให้ทุกๆคนกลับตัวกลับใจเป็นคนดี มีความซื่อสัตย์ ใช้ชีวิตอย่างถูกต้องและสังคมก็จะน่าอยู่นะคะ
วันนี้นะครับต้องขอบคุณน้องข้าวหอมมากๆเลยนะครับที่มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะครับและสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กไทยทุกคนนะครับ
ซึ่งน้องข้าวหอมนะคะเป็นเด็กดีแบบนี้ค่ะทางรายการขอมอบผ้าคลุมยอดมนุษย์ตัวจิ๋วและประกาศนียบัตรให้กับน้องข้าวหอมไปเลยค่ะ ขอเชิญชวนโรงเรียนที่เข้าร่วมรายการสหพัฒน์ให้น้องปี แปด ยี่สิบหก โรงเรียน ร่วมสนุกประกวดร้องเพลง และแสดงความคิดสร้างสรรค์ ผ่านบทเพลง ความซื่อสัตย์เพื่อชิงรางวัล โรงเรียนไหนทำการแสดงโชว์ได้ยอดเยี่ยม และได้คะแนนจากคณะกรรมการมากที่สุด ห้า โรงเรียน จะได้รับรางวัลจากทางโครงการซื่อสัตย์เพื่อชาติ ติดตามลุ้นโรงเรียนที่จะได้รับรางวัลกันในเพจ Facebook ซื่อสัตย์เพื่อชาติ หลังออกอากาศทั้ง ยี่สิบหก โรงเรียนกันนะคะ
สวัสดีค่ะ พวกหนูมาจากโรงเรียนอนุบาลบางใหญ่ อัตลักษณ์ของโรงเรียนอนุบาลบางใหญ่ มีความรู้ดี มีความสามารถดี มีพฤติกรรมดี ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดทมไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงาน นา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 ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดทมไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงาน คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมงานเอ่ย ประเทศไทยซื่อสัตย์กันนะคะ
รู้น้อยไม่เกี่ยงงาน คนเราหากมีความรู้น้อย ต้องไม่ท้อถอย หรือเลือกงาน เพราะการทำงานคือหนทางเพิ่มความรู้และประสบการณ์
โรงเรียนอนุบาลบางใหญ่เรามีอัตลักษณ์ของเราคือให้ทุกคนมีความรู้ดี มีความสามารถดี มีพฤติกรรมที่ดี แนวทางของโรงเรียนอนุบาลบางใหญ่ ในการปลูกจิตสำนึกให้ทุกคนเป็นคนดี มีพฤติกรรมที่ดีเนี่ยนะครับ เราใช้โครงการส่งเสริมศีลธรรมนำการศึกษา ซึ่งมีกิจกรรมต่างๆ ในการจะปลูกฝังให้เด็กๆเนี่ยนะครับ ได้นำเรื่องของคุณธรรมนำไปสู่การเป็นผู้มีจริยธรรม น้องข้าวหอมเป็นคณะกรรมการนักเรียนเมื่ออยู่ที่โรงเรียน เขาได้ดูแลในส่วนของพิธีการพิธีกรต่างๆ อีกทั้งเป็นผู้นำเพื่อนในการดูแลสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนนะครับ จะเห็นได้ว่าโรงเรียนสะอาดมาก เพราะเรามีนักเรียนมีที่มีพฤติกรรมลักษณะอย่างนี้ เราจึงเห็นความเด่นชัดว่าเด็กคนนี้มีความขยัน มีความเป็นผู้มีจิตอาสา
ช่วงฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์ ในช่วงฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์ เราจะมาเติมเต็มสาระความรู้และความสนุกเรื่องขยะ เพื่อนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเอง โรงเรียนและชุมชน ว่าแล้วเราก็ไปเพลิดเพลินกับน้องๆกันเลยค่ะ
วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้เรื่องของ สาม อาร์ นะครับ การที่เราจะจัดการขยะด้วยวิธีการต่างๆนะครับ R ตัวแรกครับคือการ reduce นะครับ เราพยายามลดให้เกิดขยะให้น้อยที่สุดนะครับ อะไรที่ไม่ใช้ได้เราก็ไม่ใช้นะครับ ส่วน R ตัวที่สองนะครับคือการ reuse นะครับ การนำของที่ใช้แล้วเนี่ยมาใช้ซ้ำ โดยที่ยังไม่ได้แปรรูปอะไรนะครับ อาจจะแค่ซ่อมแซม แค่นำมาประดิษฐ์นะครับ เพื่อให้กลับมาใช้ได้ใหม่ ก่อนที่จะถูกทิ้งนะครับ และ R ตัวสุดท้ายก็คือการ รีไซเคิล นะครับ การที่เรานำขยะที่จะต้องถูกทิ้งแล้วจริงๆเนี่ยไปแปรรูปนะครับ อย่างเช่นพวกพลาสติก พวกกระดาษนะครับ เขาจะกลับมาในรูปของผลิตภัณฑ์ใหม่ โดยที่เราไม่ต้องไปหาของจากธรรมชาติมาเพิ่มเติมนะครับ ที่โรงเรียนเรามีการแยกขยะกันไหมครับ อ่า แล้วถังขยะที่เราเห็นมีกี่ประเภท สี่ประเภทเนาะ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันดีกว่าเนาะว่าพวกเราสามารถแยกขยะจริงๆได้ถูกต้องไหมนะครับ ชิ้นแรกครับ ใครอยากอาสาขอดูมือ ด้านหน้านี้ยกมือก่อนนะครับ ขยะเป็นสิ่งนี้ครับ ทิ้งที่ไหนดี ทางไหน ไปเลย อ่า เปิดทิ้งลงไปเลยนะครับ โอเค ขวดพลาสติกนะครับ ก็จะทิ้งที่ถังรีไซเคิลนะครับ เพราะว่าพลาสติกสามารถนำไปรีไซเคิลได้นะครับ ชิ้นที่สองครับ คือสิ่งนี้ครับ ใครอยากอาสานำไปทิ้งครับ โอ้โห ยกมือกันพึบพับนะครับ ขอน้องผู้หญิงข้างหลังแล้วกันนะครับ อ่า อันนี้ทิ้งทางไหนดีครับ นี่ เมื่อกี้ปากกาเคมีทิ้งที่ถังขยะอันตราย คิดว่าถูกต้องไหมครับ โอเคนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าในน้ำหมึกของปากกาเนาะ มันเป็นสารเคมีที่เป็นอันตรายนะครับ ชิ้นสุดท้ายครับ นี่ สิ่งนี้ครับ อันนี้ใครอยากอาสาไปทิ้งเขาด้วยมือ โอ้โห ยกกันพึบพับ อ่ะ ให้คนหน้าสุดละกันนะครับ มา อันนี้ทิ้งทางไหนดีครับ อ่า ถ้วยโยเกิร์ตเนาะ ทำมาจากอะไรครับ พลาสติก เพราะฉะนั้นทิ้งที่ถังรีไซเคิลนะครับ แต่ทีนี้ถ้วยโยเกิร์ตเนี่ย ก่อนที่เราจะทิ้งจริงๆแล้วเราสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้ด้วย เออ ก่อนจะรีไซเคิลที่ดีกว่าก็คือการ reuse ใช่ไหมครับ อ่า วันนี้นะครับเราจะมาทำหนึ่งในนั้นก็คือการ reuse นะครับ เราจะนำขยะประเภทหนึ่งนะครับ มาประดิษฐ์ให้กลายเป็นของที่นำมาใช้ได้ใหม่ นั่นก็คือเจ้าสิ่งนี้นะครับ เราจะนำมาประดิษฐ์เป็นกระปุกออมสิน น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ มีใครอยากทำไหม อ่าถ้าอยากนะครับ เดี๋ยวเรามาประดิษฐ์กันเลยครับผม
ได้เวลาประดิษฐ์ของเหลือทิ้งให้เกิดประโยชน์แล้วค่ะ กับกระปุกออมสินจากถ้วยโยเกิร์ตเหลือทิ้ง อุปกรณ์ก็จะมี ถ้วยโยเกิร์ตเหลือทิ้ง กระดาษเหลือทิ้ง กรรไกร กาว ปากกาเมจิก และอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ วิธีการทำ เลือกกระดาษที่ใช้ในการตกแต่ง ตัดกระดาษแปะลงบนปากถ้วยโยเกิร์ต โดยเจาะรูตรงกลางสำหรับหยอดเหรียญสตางค์ตกแต่งตามจินตนาการให้สวยงาม ก็จะได้กระปุกออมสินจากถ้วยโยเกิร์ตเหลือทิ้งไว้ใช้งานแล้วค่ะ
วันนี้ได้เห็นน้องๆนะครับสนุกกันมากเลยนะครับ และเราสองคนเนี่ยก็มีโอกาสได้ทำกิจกรรมร่วมกับน้องๆด้วยนะครับเลยอยากจะถามพี่บาบูนะครับว่าวันนี้เนี่ยการเข้าร่วมทำกิจกรรมกับน้องๆเนี่ยได้ประโยชน์อะไรบ้างครับ
ครับผมวันนี้นะครับน้องๆก็ได้เรียนรู้การจัดการขยะด้วยหลักการ สาม อาร์ นะครับ Reduce Reuse Recycle นะครับแล้วก็การคัดแยกขยะเป็น สี่ ประเภทนะครับก็คือขยะเปียก ขยะทั่วไป ขยะรีไซเคิลแล้วก็ขยะอันตรายนะครับ ซึ่งน้องๆเนี่ยสามารถนำความรู้ตรงนี้เนี่ยไปคัดแยกขยะที่บ้านนะครับทำให้ขยะเนี่ยสามารถลดลงได้นะครับ ขยะบางส่วนก็สามารถนำไปทำประโยชน์ได้ด้วยครับผม
วันนี้นะคะน้องๆก็ได้รับความรู้ไปครบถ้วนเลยนะคะ แล้วก็เรามั่นใจว่าน้องๆเนี่ยจะต้องทำให้ชุมชนของน้องๆน่าอยู่มากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ปลาบูนะคะ ที่มาให้ความรู้กับน้องๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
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 ช่วงฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์ โดยบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน อยากให้เด็กๆ และคนในชุมชน ได้รับความรู้เรื่องการคัดแยกขยะให้ถูกต้อง จึงขอมอบถังขยะและตาชั่งให้กับทางโรงเรียนไปเลยค่ะ ช่วงเติมคำปริศนาเด็กดี มาสนุกกับความรู้เรื่องสุภาษิตสอนใจที่จะสอดแทรกในเรื่องของคุณธรรมและความซื่อสัตย์กับช่วงเติมคำปริศนาเด็กดีค่ะ ถ้าน้องๆพร้อมแล้วนะคะ ไปชมกติกากันเลยค่ะ แบ่งเด็กๆออกเป็นสองทีม ทีมละห้าคน ซึ่งมีบอร์ดคำถามเป็นภาพคำใบ้สุภาษิต ให้ผู้เล่นแต่ละทีมต่อแถว วิ่งสลับกันเลือกรูปภาพ เพื่อนำไปเติมในช่องว่างให้ครบห้าคำ และต้องเป็นประโยคที่ถูกต้อง ทีมไหนเติมคำได้ถูกต้องและครบห้าคำได้ก่อนเป็นฝ่ายชนะ
หลังจากที่เรารับฟังกติกามาแล้วนะครับ เรามาเช็คความพร้อมกับน้องๆกันดีกว่าครับ สีแดงพร้อมไหมครับ
เอามาฟังฝั่งสีชมพูกันบ้างนะคะ สีชมพูพร้อมไหมคะ
ถ้าพร้อมแล้วไปประจำที่กันเลยครับ เริ่มครับ
มาค่ะสู้สู้
เอาเลย
อะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ มาเร็วมาเร็ว อะไรเอ่ยเชือดไก่ให้ลิงดูถูกต้องค่ะอ่ะมาเร็วมาเร็วค่ะ
ขี่ช้างจับอะไร จับตั๊กแตน
ไปให้เรือเสียถูกต้องค่ะ
คืออะไร ทำไมครับ
อ่ะคำต่อไปนะ ค่อยๆหามาเลยค่ะ อะไรเอ่ย
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว ทีละครั้งทีละครั้งไหม
อ่ะเร็วเร็วเร็ว อ่ะโอเค
เรามาสรุปคำนะครับว่าแต่ละทีมเนี่ยได้กี่คำนะครับสีแดงนะครับได้ไปทั้งหมด ห้าคำครับ โอ้เก่งมากเลยนะครับ ทีมสีชมพูนะครับได้ไปสี่คำครับ เก่งไม่แพ้กันเลยนะครับ
ใช่ค่ะน้องๆเก่งกันแบบนี้นะคะทางรายการมอบผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์จากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนให้กับทั้งสองทีมไปเลยค่ะ
เอาไปเลยครับ ไม่เอาถ่าน คนที่มีนิสัยไม่เอาการเอางานไม่ได้เรื่องไม่ได้ความ ไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน
เขียนเสือให้วัวกลัวการทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ผู้อื่นเกิดความเกรงกลัวหรือเกรงใจไม่ทำอะไรที่ไม่สมควรลงไป
ปิดทองหลังพระทำความดีแต่ไม่รับการยกย่องเพราะไม่มีใครเห็นคุณค่า
เชือดไก่ให้ลิงดูการลงโทษคนหนึ่งเพื่อให้ผู้อื่นเกิดความเกรงกลัวหรือเกรงใจไม่กล้าขัดคำสั่งหรือไม่กล้าทำความผิด
ขี่ช้างจับตั๊กแตนลงทุนมากแต่ได้ผลตอบแทนน้อย
ชักใบให้เรือเสียการพูดหรือการกระทำใดๆที่ทำให้การสนทนาหรือเหตุการณ์นั้นๆต้องเขวออกนอกเรื่องหรือนอกประเด็นไป
กำปั้นทุบดินการพูดแบบกว้างๆอาจจะตรงประเด็นหรือไม่ตรงประเด็นเป็นการตอบที่ไม่ใช่คำตอบที่ผิดแต่เป็นการตอบที่ไม่ได้ประโยชน์แก่ผู้ฟัง
ผักชีโรยหน้าการทำความดีหรือการกระทำใดๆที่ทำเหมือนว่างานนั้นสำเร็จเรียบร้อยแต่จริงๆแล้วงานนั้นยังไม่เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์
ปากว่าตาขยิบการพูดอย่างหนึ่งแต่การกระทำอย่างหนึ่งซึ่งตรงข้ามกับสิ่งที่พูด
ฝนตกไม่ทั่วฟ้าการให้หรือแจกจ่ายสิ่งของให้กับส่วนรวมแต่ได้รับกันไม่ทั่วถึงทุกคน
ความซื่อสัตย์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 
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดทมไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงาน นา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  ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดทมไต คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงาน คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมงานเอ่ย
การใช้ความรู้และหมั่นบริหารความรู้จะยิ่งช่วยทำให้ความรู้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ช่วงเมนูเด็กดี
ได้เวลาแห่งความอร่อยกันแล้วนะครับกับช่วงเมนูเด็กดีครับและวันนี้นะครับเราจะมาทำอาหารอร่อยๆให้กับน้องๆได้รับประทานกันครับ
ใช่แล้วค่ะอุ้ยและเมนูของเราในวันนี้นะคะก็คือเมนูบะหมี่ซื่อสัตย์น่องไก่ไข่ต้มค่ะเรามาลงมือทำอาหารกันเลยไหมคะ
เริ่มกันเลยครับ
โอเคค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะใส่เส้นบะหมี่ซื่อสัตย์ของเราลงไปค่ะลวกประมาณสามนาทีในน้ำเดือดนะคะก็จะได้เส้นที่เหนียวนุ่มน่ารับประทานเลยนะคะ
เรามาทำน้ำซุปกันดีกว่านะครับมา
ค่ะ
ต้มไก่กันก่อนเลยนะครับ
เราต้องรอให้น้ำเดือดก่อนนะคะแล้วเราก็นำไก่ใส่ลงไปค่ะเราจะไม่คนนะคะเพราะว่าเราจะไม่ให้มีกลิ่นคาวค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะเราก็จะมาใส่เครื่องเทศลงไปค่ะซึ่งก็คือสามเกลอนั่นเองนะคะก็จะมีกระเทียมพริกไทยแล้วก็รากผักชีค่ะ
ตามด้วยหอมใหญ่ครับเพื่อเพิ่มความหวานนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นนะครับเราก็ต้องรอให้เนื้อไก่สุกนั่นเองครับ
ตอนนี้นะคะน่องไก่ของเราเริ่มสุกแล้วค่ะเราก็จะมาปรุงรสกันนะคะเริ่มจากใส่ซีอิ๊วขาวสูตรโซเดียมต่ำค่ะ ซีอิ๊วดำค่ะ
ซีอิ๊วดำเราใส่ครึ่งเดียวนะครับน้ำตาลอ้อยสองช้อนชาครับ
และเกลือเล็กน้อยค่ะ
น้ำซุปของเรานะครับก็เคี่ยวได้ที่แล้วนะครับมาตักเสิร์ฟให้กับน้องๆกันเลยครับ
เริ่มจากใส่น่องไก่ แครอท และไข่ต้มค่ะ
เพิ่มความอร่อยด้วยปลากระป๋องซื่อสัตย์ชิ้นโตๆปลากระป๋องที่เต็มไปด้วยวิตามินแร่ธาตุและแคลเซียมสูงครับ
ตอนนี้นะคะเมนูบะหมี่ซื่อสัตย์น่องไก่ไข่ต้มของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะอุ้ยถ้าอย่างนั้นนะคะเราไปเสิร์ฟความอร่อยให้กับน้องๆได้รับประทานกันเลยไหมคะ
ไปกันเลยครับ
น้องๆคะเมนูบะหมี่ซื่อสัตย์น่องไก่ไข่ต้มของเราวันนี้อร่อยไหมคะ
ได้เห็นน้องๆโรงเรียนอนุบาลบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเป็นทั้งเด็กดีเด็กเก่งแบบนี้จึงอยากมอบความสุขให้กับน้องๆโดยการมอบผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์เยลลี่ดิเชสและก็ถังขยะแยกประเภทให้ไปเลยครับ
และทางรายการมอบเกียรติบัตรเพื่อแสดงว่าโรงเรียนแห่งนี้ได้ปลูกฝังให้เยาวชนเห็นถึงคุณค่าการทำความดีมีคุณธรรมมีความซื่อสัตย์เพื่อสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้กับสังคมไทยค่ะ โรงเรียนไหนนะคะที่มีน้องๆที่ทำความดีซื่อสัตย์แบบนี้ค่ะส่งเรื่องราวดีๆมาได้ที่ Facebook ซื่อสัตย์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ค่ะรายการสหพัฒน์ให้น้องตอนยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ปี แปด สนับสนุนเด็กดีมีคุณธรรมมีความซื่อสัตย์เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆทุกคนได้ทำความดีกันต่อไปค่ะ
สัปดาห์หน้านะครับเราจะไปโรงเรียนไหนนะครับไปพบกับน้องๆที่ทำความดีในด้านอะไรเนี่ยฝากติดตามกันด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้นะคะพวกเราทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เย้